แล้ว
Bomb has been planted.
โอ้โห เฮ้ยคือคิดถึงด่านนี้มากเลยครับทุกคน Bro City นะครับ เป็นหนึ่งในด่านวางบอมที่แบบชอบมากตอน War Clan นะ
Okay, let's go.
โอ้โหแบบว่านานมากนะครับ Bro City ที่เราไม่ได้มาเยือนกันนะครับ เป็นหนึ่งใน map ที่แบบ ชอบมากนะครับในโหมดวางบอมตอน War Clan เนี่ยแบบโหเมื่อก่อน สมัยที่ยังไม่มีตัววิกนะ ผมโคตรชอบวอลด่านนี้เลยครับ ความพิเศษของด่านเนี่ยคือแบบ map กว้างมากครับ แล้วก็มีมุมให้เล่นเยอะมากๆเลยนะ ประมาณว่าการที่ สมมติเราจะโยก จาก bomb A ไป
Bomb has been planted.
bomb B เนี่ยแบบ ใช้เวลานานมากเลยนะ ขออนุญาตเพิ่มเสียงก่อน นี่เลยวันนี้เราจะเป็น หน่วยแทรกซึมกัน เฮ้ย นี่ครับ หน่วยแทรกซึม
Bomb defused.
อุ้ย โอ้โห หน้าเด้งนะครับ
Mission fail.
ยังไม่ทันขาดคำกำลัง บอก
All right, let's move out.
นี่คือแบบถ้าสมมติได้คิวนี้นะผมกะขิงเลยแบบว่านี่ฮะอาวุธของหน่วยแทรกซึม แบบว่าเด่นในเรื่องของความเงียบนะฮะพกเก็บเสียง มาพร้อมกับความเงียบ จบนะครับลั่นไปหน้าเด้งนะ สภาพ จบเลย โอ้โหแล้วเมื่อกี้ผมนั่งกินถั่วรสวาซาบิอยู่ทุก คน
Bomb has been planted.
แบบขึ้นจมูกเลยเมื่อกี้ แทบสำลักนะครับจังหวะยิงหน้าเด้งวี <laughs> สภาพ เนี่ยวันนี้ รับบทเป็นหน่วยแทรกซึม สายลับ เฮ้ย บอกเลยว่า นี่ถ้าเป็นวาโลเราจะเรียกว่าโกสใช่ไหม บอกเลยว่า โกสนี่แหละ เข้ามือสุดนะ
Bomb exploded.
นะครับหน่วยแทรกซึมต้อง
Mission success.
เงียบที่สุดนะแล้วก็ใช้กระสุนน้อย ที่สุด
All right, let's move out.
หลีกเลี่ยงการโจมตีนะครับแต่ว่า สร้างความเสียหายให้มากที่สุดนะ โหเอาอะ คือแบบนี้ผมบอกนะครับถ้าวางบอมได้แล้วเนี่ยโอ้โห position เปลี่ยนเลยค่อนข้างได้เปรียบมากครับ ยิ่งถ้าเป็น bomb B นะแบบ พอวางได้แล้วมุมเล่นเยอะมากนะครับ เหมาะกับการแบบ อุ้ย
Headshot.
คือถ้าด่านเนี้ยแบบ วางแผนดีๆนะแบบ จังหวะเข้าทำพอวางบอมได้แล้วเนี่ย แทบจะวินเลยนะ win rate 100นี่ไงแล้วมาประเดิมลองวางบีด้วยทุกคน โอ้คิดถึงจัดนะครับแบบนี้
Bomb has been planted.
แล้วผมเอา Barrett โดยแทรกซึมแล้วถือ Barrett สภาพ.50นะ <laughs> Barrett นี้เราเอามาไว้เคลียร์ทางนะครับ
Chain headshot.
โอ้ย เกือบไปนะครับ หุย เราบวกที77ได้อยู่นะ ฟุกนะครับชาเมื่อกี้ฟุกไป นะครับแฝงตัว เงียบเข้าไว้ ปะทะให้น้อยที่สุดครับ แต่คว้าชัย โอ้โห
Bomb exploded.
หน่วยแทรกซึมอย่างท่องแท้
Mission success. Okay, let's go.
เฮ้ย แต่ว่า ผ่านมาหลายวินแล้วแต่ว่าเราใช้กระสุนไปน้อยจริงๆครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหโอ้โห นี่ไงเป็นเหตุผลที่ต้อง เอา Barrett มาด้วยนะครับ ต้อง Barrett ไว้เคลียร์เส้นทางนะ โหแต่ว่าวันนี้คือจบละภารกิจแทรกซึมเราจบละ ฝ่ายตรงข้ามเห็นเราแล้วนะครับ จ บเลยแล้วผม
Bomb has been planted.
กดติดตัว Z จะ mark จุดเลย mark ไม่ได้นะ PB เฮ้ยอ๋อเสียงเพื่อน โอ้โห ไม่เจอเลย นะ
Red team win.
แล้วรอบนี้คนเยอะกว่าเดิมด้วยนะครับผม
Okay, let's go.
ผมว่านะเราต้องวางกลยุทธ์กันใหม่ละ ต้องเงียบกว่าเดิมนะ ปะทะให้น้อยกว่าเดิม แต่พยายาม คว้าชัยให้ได้อุ๊ย จบแล้ว ภารกิจแทรกซึม ศัตรูเห็นเราแล้ว จบแล้ว เปลี่ยนแผน ต้องจำเป็นต้องเปลี่ยนแผนนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเห็นเราแล้ว จบเลย เรียกว่าเราเก็บคนที่ เจอเราแล้ว โอ้โหเรียบร้อยเขาเห็นเราอีกแล้ว แบบนี้แทรกซึมต่อไปได้หรือไม่ สวยครับเพื่อน อุ้ยโอ้โห ทำอะไรก็แบดไปหมดเลยนะวันนี้ จบเลย
Bomb has been planted.
โอเคครับเดี๋ยวเรา ไม่แน่เขาอาจจะมาเช็คบอมบีนะ คือแบบสองบอมด้านเนี่ยอยู่ไกลมากถึงขั้นที่ว่าแบบ ถ้าอยู่บอมเนี่ยก็จะไม่ได้ยินเสียงอีกบอมหนึ่งนะครับ คือถ้าอยู่ไกลๆเนี่ยแบบไม่รู้เลยว่าวางบอมไหนนะทุกคน โอ้โห แรงมากครับเพื่อนอาวุธอะไรเนี่ย
Okay, let's go.
เพื่อนเราลั่นไป 2-3 นัดเลยนะ2 นัดเลยมั้ง แรงโพด โอเคครับเดี๋ยวดูเส้นทางก่อนเฮ้ย โอ้โหเส้นทางไม่โล่งนะครับเส้นทางไม่ปลอดโปร่ง โอเค เคลียร์เส้นทางแล้วครับไปฮะ เราจะแทรกซึมเข้าไปในบอมบีกันต่อครับ ผมว่านะ ผมรู้แล้วทุกคนว่าผมพลาดอะไรไปครับ ผมคิดกลยุทธ์ใหม่ได้แล้วแต่ต้องไว้ เกมหน้านะ
Bomb has been planted.
โหจริงไม่น่าพลาดเลยนะลืมไปได้ไงอาวุธชิ้นนั้น อาวุธที่จำเป็นที่สุดสำหรับ การแทรกซึมด้านแมปโบซิตี้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วเขามาเช็คบอมบีเหรอทุกคนเดี๋ยว โอเคครับศัตรูยังไม่รู้ตัว โอ้โห เริ่มชำนาญแล้ว โอ้หัวห้องตั้งไว้3วินนะครับ
Red team win.
นี่ผมเปลี่ยนมาแล้วผมเอาอาวุธ เฉพาะด้านมาแล้ว แล้วตอนนี้เหลือหัวห้องกับเราในห้องอีกคนด้วย
All right, let's move out.
โหรอบนี้เอาวะ ตัวเลยนะครับ เป็น เดี๋ยวหามุมดีๆก่อน โอเคที่จริงอะแบบต้องเล่นเราต้องเป็นฝั่งบุกว่ะทุกคนพอวางแล้วถึง จะค่อยวางซีไฟไปนะอันนี้คือเราคาดเดาไม่ได้นะครับว่า เขาจะมาบอม A หรือบอม B นะอันนี้ผมแบบ วัดใจเลยวางบอม B ไว้นะครับ คือถ้าเขาไป A เนี่ยก็จบนะแผนเรา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้ว
Bomb has been planted.
โอ้โห mission complete เอาวะ เฮ้ยมุมนี้ได้นะครับ แสดงว่าเนียนอยู่นะครับ
Bomb defused.
โอ้โหสำหรับ ภารกิจแทรกซึม
Mission success.
กลยุทธ์นี้เอาวะ เจอแล้วในสุดก็เจอกลยุทธ์ที่เหมาะกับเรา
Okay, let's go.
ผมไม่น่าพลาดเลยนะผมลืมไปได้ไงซีไฟนี่แบบไม่ได้ใช้นานจัดอะ เป็นปีเลยมั้งครับเนี่ย รอบนี้ซื้อไซส์เลยวัดใจ นี่ครับตรงนี้น่าจะเนียนอยู่นะ นี่แกล้งวาง Barrett ไว้ด้วย <laughs> แกล้งวาง Barrett ไว้เขา ตกใจแล้ว แล้วคือตอนนี้ point blank สามารถเก็บอาวุธฝั่งตรงข้ามได้ด้วยไงไม่ต้องมี item ก็ได้ครับ คือถ้าเขาเจอ Barrett เราเขาสามารถเก็บได้เลยนะ ตอนนี้คือ ถ้าเขามาเก็บ Barrett ก็คือเรียบร้อยอะ <laughs> เฮ้ยเสียงมาเสียงมาเสียงมาเดี๋ยว จากตรงไหนไม่แน่ใจนะครับ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงขึ้นจากหมุนหรือเปล่าไม่ชัวร์ครับ เอาละ mission complete หรือไม่
Bomb has been planted.
โอ้โหจบนะครับเขาไป B โอ้โหแผนการวาง Barrett ไว้ไม่ได้ผลว่ะ นี่คือพอเป็นฝั่งน้ำเงินแล้วต้องวัดใจนะครับ โอ้แผนการแทรกซึมเวนี้คือจบละ ต้องเปลี่ยนแผนนะครับ กลายเป็นตอนนี้เราเสียเปรียบแล้วครับทุกคน เฮ้ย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  จำเป็นต้องใช้ Barrett นะ เพราะว่าแผนแทรกซึมพลาดแล้วนะครับ
Bomb defused.
ปั่นเดียวด้วยโคตรปั่นอะ
Mission success.
โอ้โห จะ รอบนี้จะได้ไหมครับมาดูกัน ผมวัดใจเลยบอมเออีกรอบหนึ่ง เพราะว่าสองรอบเขายังไม่มาเอนะครับ เฮ้ยมาห้องใหญ่ห้องใหญ่ โอเคทิ้งบาร์ไว้ มาครับมาแล้วเข้าเอมาแล้ว โอเคครับเราวางอุปกรณ์ไว้ทุกอย่าง เซตไว้ครบแล้ว เหลือแค่ตามแผนนะครับ ผมว่าแล้วเขาเก็บบาร์เราแล้วนะตอนนี้ แต่กำลังหาอยู่ว่าใครทิ้งบาร์ไว้ โอเค โอ้โห
Blue team win.
mission complete
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine.